ยู เอ็ม เอส ครับ บริษัท Unique Mining Services จำกัดมหาชนครับ ยู เอ็ม เอส ทำอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่เคยอัพนะ ทรัพยากร ลักษณะธุรกิจ อ๋อ นำเข้าถ่านหินนะ นำเข้าถ่านหินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดของเราก็จะมีบ้านปูกับ เอส คิว ใช่ไหม ที่เกี่ยวเกี่ยวกับถ่านหินนะครับ ดูราคาถ่านหินด้วยนะ ถ้าจะเทรดตัวนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ยู เอ็ม เอส ครับ รายย่อย ฮะ รายย่อยถือยังไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ ถือน้อยมากนะครับ ถือน้อยมากนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ รายใหญ่เป็นบริษัท ฮาทีนโฮลดิ้ง จำกัดนะครับ ถือ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ นอกเหนือจากบริษัทถือก็เป็น เป็นบุคคลนะครับ ถือ ถือน้อยครับ ถือแต่ละท่านเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ จุดมุ่งหมายก็อยู่ที่รายใหญ่ที่เป็นบริษัทเลยฮาทีนโฮลดิ้ง จำกัดนะครับ รายย่อย โอ้โห ตั้งแต่ผมดูงบการเงินมาเนี่ย ผมก็น่าจะว่าเป็นหนึ่งตัวที่รายย่อยถือน้อยมากๆนะ รายย่อยถือน้อยมากๆนะครับ อืม ดูงบการเงิน ยู เอ็ม เอส ครับ กำไรสุทธิติดลบ หกสิบสาม ล้าน ติดลบ สี่สิบเอ็ด ล้าน ติดลบ ห้าสิบหก ล้าน ติดลบ สี่สิบ ล้าน คือติดลบมาตลอด คุณไม่ต้องไปมองหนี้สิน สินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ ปันผลคุณไม่ต้องมองละ เพราะคิดว่างบการเงินของบริษัทนี้เนี่ย ไม่น่าจะนำไปอ้างอิงในการถือยาวของหุ้นตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ เพราะยังไม่สามารถสร้างกำไรเข้าบริษัทได้นะครับ คือดูถ้าเกิดมันดูแบบเอาง่ายๆถ้าเกิดมันดูกำไรสุทธิเป็นลบอยู่เงี้ยเลิกไม่ต้องดูเลย คุณไปอ้างอิงกราฟได้เลย และถ้าจะเทรดตัวนี้นะ วาง stop loss แล้วเทรดได้เลย ดูกราฟ ยู เอ็ม เอส นะ อย่าลืมนะเทรดตัวนี้ดูราคาถ่านหินด้วยนะนะครับ ว่าราคาถ่านหินตอนนี้มันขึ้นหรือลงมันเทรนยังไงนะครับ ดูกราฟ ยู เอ็ม เอส ครับ ราคาปัจจุบันบาท ยี่สิบหก ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วันบาท สิบแปด ตังค์ ราคาปัจจุบันยังอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันมุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม ภาพใหญ่ ยู เอ็ม เอส นะครับ ยู เอ็ม เอส เป็นหุ้นเก่า เข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ สร้างราคาแพงไว้ราคาแพงลิบเลยครับ เกือบ ยี่สิบ บาท เกือบ ยี่สิบ บาทนะครับ ราคาโคตรถูกดีว่ะ เออ จะพูดว่าโคตรถูกก็ได้เนาะ เป็นเศษสตังค์เลยครับ นี่แพงอยู่นี่นะ ถูกอยู่นี่ครับ แล้วก็มาถูกสุดแถวๆปีนี้ด้วยนะนะครับ แต่มุมมองผมเนี่ยถ้าจะมองแพงของหุ้นตัวนี้นะ รอบหุ้นอ่ะมันใช่ครับแพงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพงถูกไหมแต่แต่แต่นะครับ แต่แพงของเขาเนี่ย เราคง เราคงไม่มองถึง ยี่สิบบาทนะครับ แพงของเขาเนี่ยผมจะมองประมาณแค่นี้ กับแค่นี้ก่อน ประมาณช่วงสองบาท ถึง สี่บาท ก่อน อ่ะดูเป็นช่วงๆงั้นเราก็จะดูสองบาทก่อนนะครับซึ่งแปลว่าแพงของเราเนี่ยมองแค่นี้ มองสองบาทถึงสี่บาทถูกเนี่ยโอ้โหเป็นเศษสตังค์ไปเลยนะครับเป็นเศษสตังค์ไปเลยตรงนี้นะนะครับ เราก็จะมองกรอบ ปรับฐานเตี้ยสุดของ UMS เก้าตังค์เก้าตังค์นะ โอ้โคตรถูกเลยนะครับ ราคาแพงของผมและมองตรงนี้ก็จะประมาณ ประมาณโซน สามบาท สามบาทนะ สามบาทถึง สี่บาทนะครับอืมโซนสามบาทถึงสี่บาทนะครับ งั้นเรามองทีละบาทแล้วกันเออนะครับ มันต้องเจอสองบาทก่อน ไปเจอสามบาทและสี่บาทอ่านะครับอย่ามองไกลอย่ามองไกลนะครับเพราะว่าเขายังงบการเงินยังไม่ได้กลับมา ในภาพบวกนะครับในภาพบวกนะนะครับ ปรับเป็น day ครับย่อกราฟ ลงไปปรับฐานเท่าไหร่นะ เก้าตังเก้าตังนะครับ ต้นเทนจ๋าประมาณ ต้นเทนจ๋า UMS ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตังครับซึ่งแน่นอนบาทยี่สิบหกไม่น่าจะใช่ต้นเทนจ๋าอีกต่อไป นะครับแต่ แต่ถ้าเป็นต้นเทนจ๋าจริงเนี่ยผมจะกล้าถือไหมเพราะว่าหุ้นตัวนี้งบการเงินยัง ยังไม่อยู่ในภาพบวกนะครับผมอาจจะ ผมอาจจะเลือกตัวอื่นเออนะครับถึงแม้ถึงแม้จะอยู่ในช่วงต้นเทนจ๋าก็เถอะนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมก็ยังกล้าๆกลัวๆนะครับในการถือมันจะไม่ค่อยสบายใจนะครับ กรอบปัจจุบัน ของ UMS นะครับกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน อันนี้เป็นกรอบในอดีตนะกรอบในอดีตนะครับ คุณดูค่าแน่นอนนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ UMS หนึ่งบาท เก้าสิบเอ็ดตังค์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ UMS บาท ยี่สิบ ตังค์ บางคนบอกว่าใช้ตรงนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเห็นว่ามันจะพูดยังไงดี คืองบการเงินมันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยจะจะหาอะไรที่แบบหาจุด stop loss ที่ใกล้อ่าหาจุด stop loss ที่ใกล้นะครับ ก็ขอเป็นกรอบนี้แล้วกันนะครับ มันใกล้กว่า มันใกล้กว่านะครับ อืม นะครับ งบการเงินมันจะเสียวๆอยู่นะนะครับ อืม แต่ถ้ามี volume เข้าก็น่าจะวิ่งดีครับ ดูจากประวัติเนี่ย โอ้โห วิ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ ตอน volume เข้านะครับ ค่ากลางบาท ห้าห้า นะ ค่ากลาง หนึ่งบาท ห้าสิบห้า สตางค์ครับ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาท ยี่สิบหก ตังค์ แนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาท ยี่สิบเก้า ตังค์ วันนี้วิ่งแคบแคบ วิ่งเก็บของแคบแคบอยู่ในโซนนี้ ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ แนวรับถัดไปผมให้บาท ยี่สิบ ตังค์นะครับ แต่แนวรับที่จะให้มันใกล้กว่านี้หน่อยคือบาท ยี่สิบสี่ ตังค์ละกันนะครับ แนวรับหลังพิงฝาบาท ยี่สิบ หลุดแล้วเลิก หลุดแล้วเลิกเลย ไม่ต้องรอหลุดบาท สิบแปด แล้วค่อยคัดนะ หลุดบาท ยี่สิบ กับบาท ยี่สิบสี่ ตังค์เนี่ย ต้องเลิกละนะ stop loss นะครับ แนวต้านแรก บาท ยี่สิบเก้า ใช่ไหม แนวต้านถัดไป บาท สามสิบสี่ ตังค์ แนวต้านถัดไปที่จะขึ้นได้แรงต้องเบรกหัวนี้ บาท สี่สิบสาม ตังค์นะครับ ถ้าคุณเห็นว่าบาท สามสิบสี่ กับบาท สี่สิบสาม มันไกลไปใช่ไหม คุณเอานี้มาขั้น เอาบาท สามสิบเก้า มาขั้น โอเคนะนะครับ อันนี้ยังอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท ห้าสิบห้า ถึงบาท ยี่สิบ ตังค์ โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ UMS คือเหนือบาท ห้าสิบห้า ถึงบาท เก้าสิบเอ็ด ตังค์นะครับ ตัวนี้ถ้าวิ่งขึ้นแรงๆต้องขายให้ไวนะครับ ดูๆแล้วเขาจะขึ้นแรงแล้วก็ย่อแรงในคราวเดียวกันในโซนแนวต้าน แต่ตอนนี้เป็นโซนแนวรับก็ยังจะปลอดภัยอยู่แต่ห้ามหลุดบาท ยี่สิบ ตังค์และบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้านถัดไปจากบาท สี่สิบสาม บาท สี่สิบเก้า ตังค์ แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางและบาท ห้าสิบห้า นะครับ ผมคิดว่าตอนหุ้นตัวเนี้ยถ้าเบรกถ้าเห็นบาท สามสิบ เห็นบาท สามสิบสี่ มาได้จะเริ่มขึ้นจะเริ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะไปชนแล้วย่อเนี่ยแนวต้านที่มันจะน่าจะชนแล้วย่อคือบาท ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าสิบห้า นะครับ เพราะมันเจอเจอกองนี้ก่อน เจอกองนี้ก่อน มันต้องย่อนะครับ แต่ถ้าย่อลงมาแบบ ชนบาทห้าสิบชนบาทห้าสิบห้าแล้วย่อลงมาไม่หลุดบาทสามสิบไม่หลุดบาทสามสิบสี่เงี้ยมุมมองก็จะดีนะครับ แล้วถ้ากลับไปเบรกบาทห้าสิบบาทห้าสิบห้าได้อีกรอบแนวต้านถัดไปครับ บาทหกสิบหกตังค์ มันจะขึ้นเร็วนะตัวนี้ถ้าเกิดมันเลยบาทห้าสิบห้าได้แต่คุณต้องขายให้ไวเหมือนกันแนวต้านถัดไปบาทเจ็ดสิบสองตังค์ แนวต้านถัดไปคุณจะเอาตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ผมตรงนี้นะบาทเจ็ดสิบแปดตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ UMS เก็งกำไรบาทเก้าสิบเอ็ดตังค์ครับ โอ้ตัวนี้ทำเก็งกำไรล้วนๆนะครับเพราะว่ามุมมองด้านด้านพื้นฐานงบการเงินยังไม่ดีนะครับเราก็ไม่ควรถือยาวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากเล่นวอลลุ่มเข้าวันไหนอะไรประมาณเนี้ย เออ คุณก็เล่นได้เล่นได้เทรดได้นะครับแต่ก็วางแผน stop loss เอานะครับ pattern เก็งกำไรก็ต้องมาสักหน่อย buy sell สรุปแผนเทรด UMS ครับแนวรับแรกบาทยี่สิบหกตังแนวรับถัดไปบาทยี่สิบสี่ตังแนวรับหลังพิงฝาบาทยี่สิบตัง คุณจะ stop loss บาทยี่สิบหรือบาทยี่สิบสี่ก็ได้ แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณนะนะครับ แนวต้านแรกบาทยี่สิบเก้าแนวต้านถัดไปบาทสามสิบสี่บาทสามสิบเก้าบาทสี่สิบสามบาทสี่สิบเก้าและบาทห้าสิบห้าสตางค์การขึ้นรอบนี้ถ้าเกิดมันขึ้นไปยืน บาทสามสิบห้าบาทสี่สิบได้เนี่ยโอกาสจะขึ้นไป test บาทห้าสิบและบาทห้าสิบห้าได้ง่ายแล้วย่อย่อมาถ้าไม่หลุดบาทสามสิบไม่หลุดบาทสามสิบสี่ มุมมองเด้งไปผ่านบาทห้าสิบได้อีกครั้งผ่านบาทห้าสิบห้าได้อีกครั้งแนวต้านถัดไปคือบาทหกสิบหกตังค์บาทเจ็ดสิบสองตังค์บาทเจ็ดสิบแปดตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ UMS บาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ครับอืมนะครับผมคิดว่าโซนนี้นะ โซนนี้โซนนี้โซนนี้ โซนนี้กำลังจะเป็นโซนเก็บของ ที่ห้ามหลุดลงมา ห้ามหลุดจากบาทยี่สิบลงมา ก็มีโอกาสเบรกบาทสี่สิบสวยๆได้แล้วค่อยไปเจอก้อนนี้ แล้วย่อแล้วย่อนะครับอ่ะ UMS ประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ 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 เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ